ครับผม มาแล้วนะครับ พ่อพลายของเรา โอ้โห โอ้โห นี่ทำไมไม่ไปตามถนนเลย มาลุ้นกันนะครับ วันนี้จะได้ถึง 7-8 ตันไหมเนี่ย สมหวังให้อดอาหารมาหลายวันแล้วนี่ กลัวน้ำหนักเกิน <laughs> กลัวน้ำหนักเกินทุกคน กลัวน้ำหนักเกิน <laughs> ฮะ สมหวังมา ไอ้ มาก่อนก็เลย นี่นะครับ มาขึ้นตาชั่งเลย นี่ครับ วันนี้ควงสาว เรียกว่าอะไร สาวเรือน้อยมา เมื่อกี้ทวงผิดไปแล้ว ให้ จะไปช่วยเหยียบน้ำหนักเหรอ นี่ครับ มาดู มาดู นิ่ง โอ้ 4 ตัน 2
เดี๋ยวให้ควาญลงก่อน ลงก่อน เชือกแรกนั่นนี่ถึง 4 ตัน
เชือกแรกนั่น 4 ตัน 4 ตัน 160 นะครับ 4160 เป็นเชือกแรกของโครงการที่น้ำหนัก 4 ตันกว่า
บ่ถึง เชือกแรกเลย บ่มีตัวไหนถึงเลย ไม่มีตัวไหนถึง ถึงแต่ 3 ตัน 8 3 ตัน 7
ปีนี้ ปาไปนู่นเลย ไปรอถ่ายรูปอยู่นู่นเลย
ขอยาบำรุงให้ 4 ตันเชือกแรก จากคุณหมอได้เลย
ไปจุดที่สอง
ไปจุดที่สองตรงนี้ค่ะ ตรงบันได นี่ตรงบันไดตรงนี้
นี่นะ
จ้า นั่นตรงเขากวักมือเรียก
เรียบร้อยนะครับ นี่ 4 ตัน 2 วันจันทร์เท่าไหร่ 2 ตัน 8 บ่
ไหนตาบอกผมไม่ให้ช้างกินหญ้า
2 ตัน
2 ตัน 2 เอา
ทำไมลดอ่ะ เมื่อกี้ 2 ตัน 4 อยู่เลย
โอ้ย โอ้ 2 ตัน 6 โอ้ย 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 2 ตัน 695 โอ้
เกือบ 2 ตัน 7 นะครับ วันจันทร์
2695 โอ้ ขึ้น ขึ้น
4 ตัน 1 เลย โอ้ เกือบ 4 ตัน 2
นี่นะครับ อันนี้ลูกทรายน้ำหนักเท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ปาล์ม4 ตันเท่าไหร่ปาล์ม ฮะ
3 ตัน 5
อะไร3 ตัน 5จริงเหรอไม่ถามดูเขาตาช่างเสียหรือเปล่า อันนี้4 ตันกว่านี่
สงสัยไม่นักงาไม่มีงากับเขาเด้เลยไม่นักงาใช่ไหม ใช่คนอื่นก็มีงาไง คนอื่นก็มีงา
นี่นะครับพ่อลูกมาเจอกัน ดึงมาให้ลูกกินเลยอุ้ยทำไมรู้ความเถอะ ไม่เห็นลูกมาดึงมาให้ลูกกินเลยทำไมรู้ความแต่ช้างอะไรรู้ความแต่ช้างใครเนี่ยฮะ <laughs> ทำไมรู้ความแต่วะเฮ้ย อย่างนี้แหละฝึกมาดีทุกคน ฝึกมาดีเป็นแบบนี้แหละ
4 ตัน
4 ตัน 160
จัน 2 ตัน 6
4160ของพ่อเสกนะครับ แต่งวดนี้ไม่แน่นะอาจจะมาก็ได้นะ
เอาลงเป็นกองกลางหรือว่าแบ่งๆกันครับแม่
นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยทุกท่านทุกคน
พักปุ๋ยอยากกินหยาแล้วจ้าอะไรพักปุ๋ย
นะครับนี่
กลับไปนอนพักผ่อนเลยไหม
อืม
ไม่นักงาเลยใช่ไหม
ดูสิครับนี่ พ่อลูก
คอมเมนต์กันเลื่อนลั่นแบบนี้แค่ มันมืดดิโอ้มันขึ้นทีละ10คอมเมนต์แลนๆใหญ่ๆมาคอมเมนต์เดียวกันนี้เนาะ ประมาณนี้
เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอ
แบ่งบ่แบ่งลูกของกลาง30 มัด
เสก4 ตันมาหลายปีแล้ว
4 ตันเอ็ดได้ลุงปี
บอนั่นก็เกือบเอสคือกันได้ปีก่อนนั่นก็4 ตัน 45อันนี้เพิ่งตกมันหายนะนี่ถ้าไม่ตกมันหายถ้าอยู่นานๆนี่ไม่แน่ ห้านี่อยู่แค่เอื้อม เนี่ย5อยู่แค่เอื้อมครับนี่อยู่แค่เอื้อมเลย
เดี๋ยวอีนะเอาลงให้แป๊บนึง
นี่ นี่นะครับหลายเชือกเลย อันนี้จะทำอะไรโรงช้างอีกใช่ไหมนี่ อ๋อ นะครับ นี่มาแล้วครับ พระเอกตัวจริงมาแล้วพี่น้อง <laughs> จะมาวัดความสูงนะครับวันนี้ นี่ มาแล้วความสูง มาแล้วจ้า
นอนได้ไหม เดี๋ยวข้างอยู่ข้างซ้าย ไม่ต้องนอน เอานี่เอา เอานี่ครับ ตัวแรกนะ114 775 295A
นี่นะครับประมาณนี้
เอานี่ครับ
ก็รอหน่อยตา เนี่ยปุ๊บพับปุ๊บพับมาเนี่ย ก็ลอย
295A ใช่ไหม
เอา
ออกไงออกไหม เข้ามาดูดิ
นี่
เอ๊ะแสดงว่าไวรัสกินแล้ว
มันดิ่งกันนะพี่
ดับเครื่องไหมเนี่ยไม่กล้า
เฮ้ยตาโทรศัพท์มาถ่ายบุญเออไอ้กันอันนี้นะนี่ ไอ้ปลาดู
สงสัยไวรัสกินแล้ว
อันนี้กันนะพี่
ตัวจริงเสียงจริงครับนี่พี่น้อง
อ่ะโอเคเจอ116 533 732A
อันนี้น้ำหนักเยอะที่สุดของงานวันนี้
ถือป้ายใครถือป้าย
สมหวังถือป้ายด้วย อีเอาอีกไหมจะซื้อให้อีก3 อัน
นี่น้องเมย์ถูกจับมาตลอดนี่
นี่นะครับ ประมาณนี้เลยทุกคน
ระวังตัวเลขด้วยนะครับระวังตัวเลข
กินอะไรไหมครับพี่ มีอะไรขายไหม
หมุนไปอีกได้ไหมคะ ตูดไม่ต้องไปแต่หน้าแต่หัวอ่ะโอเคค่ะ หยุดนะคะหนึ่ง หนึ่งสองสามหมุนค่ะหันหน้ามา หันหน้ามาค่ะ หันหน้ามาอีกค่ะหันหน้ามาอีก หันหน้ามาอีกค่ะ
อืมครับ
หนึ่งสองสามหันหน้าไปทางนู้นค่ะ ส่วนพี่ควานมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ พี่ควานมาอยู่ฝั่งนี้นะ
เอาปากกัดไว้เป็นไรสมหวังป้ายน่ะ นี่นะครับตอนนี้กำลัง ตรวจสอบความหล่อครับทุกคน
ควานยืนตรงนี้เลยค่ะ
ว่ายังหล่อเหมือนเดิมไหม
โอเคหนึ่งสองสามหันตูดมาค่ะ โอเคค่ะหนึ่งสองสามขอถ่ายตำหนิด้วยค่ะ
ตำหนิหูสองข้าง
จับหูให้หน่อยค่ะ
เรียบร้อย
โดนอยู่บนคุณหมอ
หนึ่ง
หึ
กันอยู่บนคุณหมอ
อีกข้างหนึ่ง
นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับเบ็ดเสร็จอย่างนี้ตอนนี้เหลือแต่ความสูงนะครับว่าจะเหลือเท่าไหร่
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ความสูงไม่ต้องใช่ไหม
2.8 ค่ะ 2.8
2.8 นะครับ ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับงานนี้ ครับโอ้นะครับเดี๋ยวจัดให้อีกนิดนึง
โอเคถ่ายกับพี่เล็ก
ดังวันยังมีปันไหม ไอ้โลกกัน
กองคลังใหญ่ ข้างๆเลยเหรอ
อุ้ย ขอบคุณครับ
ได้ไหมเนี่ย เช็คดูก่อน
ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ โอ้ พระเอกตัวจริงมาแล้วกันมาแล้ว
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้มา
ทีมหมอทีมหมอ
นุ่น
ยังมีปัน
นู่นเร็วๆน้องจะกลับแล้วอีก2
ขอบคุณครับ
วัน
วิ่งอ่ะ
น้องฝึกงานจะเสร็จแล้ว
ทีมหมอทีมหมอ เออ
บัตรประชาชนร่วงครับบัตรประชาชนร่วง
เออ อุ้ยเหยียบโดนหัวตัวเองเลย ไอตัวนั้นมันไปไหน ไอตัวหนีบมัน โอ้โหกำลังจะดูสาวๆหน่อย
น้องจับงานไป
จับจับ ไปสายที่ปั๊กปั๊กใส่
นี่นะครับ น้องๆมาฝึกงานด้วยนะครับ พ่อเสกออกอดเอวเขาหน่อยเต้นลูก ให้พ่อเสกกอดเอวเขาหน่อยที่นั่น ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทุก ๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัยนะครับทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ นี่การงานการเงินนะครับ หน้าที่การงานให้สำเร็จรุ่ร่วงนะครับทำอะไรก็ให้สำเร็จสำเร็จครับผม สวัสดีครับ